พวกเราบางคนคิดเอาง่ายๆ คิดว่าอยู่ๆก็จะเจริญสติ ฝึกสมาธิ แล้วจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ ขั้นแรกมันก็ต้องคิด ที่จะต่อสู้นะ พยายามลดละ กิเลส เจริญกุศล ไม่ใช่ถนอมกิเลสเอาไว้แล้วก็ จะมาถามเรื่องการภาวนา ทำยังไง จิตจะดีจิตจะสงบ จิตจะเกิดปัญญาอะไร มันไร้ความหวังสิ้นหวังเลย ศีลต้องรักษา ตั้งใจไว้ก่อน การปฏิบัติของเราเนี่ยเราต้องพยายามลดละอกุศล พยายามเจริญกุศลไป ถ้าเราไม่คิดตรงนี้เราไม่รู้จะรักษาศีลไปทำไม ไม่สำคัญรู้สึกไม่สำคัญ ถ้าหาก มานั่งสมาธิเดินจงกรม ภาวนา เดี๋ยวก็บรรลุมรรคผลเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพ้อฝันเกิน พื้นฐานของเราคือเรื่องศีลนั้นต้องมี ศีลเป็นเครื่องมือ ในการต่อสู้กับกิเลส ที่มันชั่วหยาบมากๆสมาธิเป็นเครื่องมือต่อสู้ กิเลสระดับกลางๆปัญญาเป็นเครื่องมือต่อสู้ กิเลสในชั้นละเอียดคือความไม่รู้ความโง่โมหะ ปัญญาจะต่อสู้ตัวนี้ อย่างก็จะมาเจริญปัญญา โดยถนอมรักษากิเลสไว้ สิ้นหวัง งั้นหลายคนนะ ไม่ใส่ใจ ที่จะรักษาศีลให้ดี มาถามหลวงพ่อว่าจะภาวนายังไง พ่อก็จะตอบให้ไปถือศีลก่อน